ช่วงนี้นะคะมีปัญหากินข้าวแล้วแบบว่าแก้มออกถ่ายรูปมุมไหนก็ไม่มั่นใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาที่ East Clinic นะคะ ให้คุณหมอประเมินใบหน้าให้ค่ะ
สำหรับปัญหาของน้องบีมที่มาวันนี้นะครับหนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องของแก้มที่ย้วยนะครับแล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับรวมถึงกรามมีขนาดใหญ่นะครับอันดับแรกเนี่ยหมอก็จะทำการฉีดโบท็อกซ์นะครับเข้าบริเวณ กรามเพื่อให้มีขนาดเล็กลงนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการฉีด fat เพื่อสลายไขมันบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีการฉีดลิฟต์กรอบหน้าให้กรอบหน้ามีขนาดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะ คุณหมอมือเบามากนะคะ และที่สำคัญใครที่อยากมีหน้าเรียวหน้าเล็กนะคะ ตามมาได้ที่ Eat Clinic นะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นแบบว่าลดแลกแจกแถมกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาอัปเดตนะคะ บ๊ายบายค่ะ